ค่ะแบมแบมคอนนี่นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เราก็เลยได้ออกมาโบสถ์กันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างไปเลยบ๊ายบายนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงโบสถ์วัฒนาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาพี่ลิชชี่กันนะคะ พี่ลิชชี่อยู่ตรงนี้นะคะ มืดนิดนึงนะทุกคน นี่นะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่โบสถ์วัฒนา
ครับแถมวันนี้ใส่เสื้อเหมือนกันด้วยเสื้อสีดำเหมือนกันเลย
นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วเราก็จะถ่ายให้ดูนะว่าพวกเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
เชิญรับชมได้เลยครับ
นี่นะคะ เราก็กำลังจะขึ้นข้างบนนะคะ ทุกคน ไป ไปพี่วิ่งกดลิฟต์ วันนี้เราใส่รองเท้าสูงนิดนึงนะคะ ก็เลยวิ่งยาก โอ้วันนี้เรามีลิฟต์มาเร็ว 13เจอกันนะทุกคน
บ๊ายบาย
ถึงห้องที่เราต้องเข้าแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้เขายังซ้อมกันอยู่นะคะทุกคน เราก็ยังถ่ายได้อยู่นะคะ นี่นะคะ พี่ลิชชี่ก็อยู่กับเรานะคะ
ครับสวัสดีครับ
วายถอดรองเท้าไม่ได้อะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนนะคะณห้องอนุชนของเราค่ะ ค่ะก็ ว่าแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์จงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยความยินดีจงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการร้องเพลงขอทุกคนนะคะที่จะยืนร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะเราจะร้องเพลงแรกด้วยกันค่ะสิ่งดีๆจะเกิดค่ะ นะคะปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ
ให้ทุกๆตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเป็นเสียงร้องเพลงบทใหม่ไหว้จอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ สิ่งที่ประสานนั้นก้องกังวาน ทั่ว
ถ้าใครในพวกท่านมีแกะตัวหนึ่ง และแกะตัวนั้นตกบ่อในวันสะบาโต คนนั้นก็จะฉุดลากแกะตัวนั้นขึ้นมาไม่ใช่หรือ มนุษย์คนหนึ่งย่อมประเสริฐยิ่งกว่าแกะมากทีเดียว ออกค่ะ
ขอบคุณครับ เปิดข้อพระคำไว้หน่อยสิครับ
พระเจ้า พระบิดานิรันดร์ พระองค์เท่านั้น ที่ข้านมัสการ
ทรัพย์ด้วยกันนะคะในพระธรรม2โครินธ์บทที่9ข้อที่7ค่ะบอกกับเราว่าทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจมิใช่ให้ด้วยนึกเสียดายมิใช่ให้ด้วยการฝืนใจเพราะพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจดีค่ะถวายทรัพย์นะคะระหว่างถวายทรัพย์เราจะร้องเพลงบัญญัติรักค่ะ
นะคะในการมานมัสการพระเจ้าวันนี้นะคะก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่อ๋องนะคะผู้ปกครองอ๋อง ที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะให้กับเรานะคะแล้วก็ เดี๋ยววันนี้นะคะจะขอแนะนำเพื่อนของเรานะคะที่มาใหม่แต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะแนะนำนะคะ เอาแนะนำก่อนแล้วกันเพราะเดี๋ยวมีประกาศพี่เกสจะประกาศก่อนเดี๋ยวค่อยประกาศหลังจากแนะนำอีกทีเนาะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพิงขอแนะนำก่อนนะคะขอต้อนรับผู้ที่มานมัสการพระเจ้ากับเราเป็นครั้งแรกนะคะหรือว่าคนที่มานมัสการที่ห้องนี้ครั้งแรกละกัน ที่ห้องนี้ครั้งแรกนะคะถึงแม้ว่าจะมานมัสการที่โบสถ์แล้วแต่ว่า มาที่ห้องนี้ครั้งแรกเราต้อง ต้อนรับนะคะก็เดี๋ยวจะเชิญนะคะผู้ที่มานมัสการพระเจ้ากับเราเป็นครั้งแรกนะคะด้านหน้านะคะเพื่อที่เราจะได้ แนะนำตัวนะคะชื่ออะไรแล้วก็ตอนนี้ทำงานอะไรหรือว่าเรียนที่ไหนนะคะเราจะได้รู้จักซึ่งกันและกันนะคะมาเลยมาเลยเชิญเลยค่ะ พี่ๆด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพระเจ้ามีพี่ๆมาร่วมนมัสการพระเจ้ากับเรานะคะก็อยากชวนพี่นะคะทั้งสองคนนะคะมาข้างหน้านะ คะเชิญเลยค่ะ มาเลย เดี๋ยวยืนเรียงหน้ากระดานอย่างนี้เลยนะคะ พี่วี เชิญเลยค่ะ มาเลย โอเค เดี๋ยวพี่จะให้แนะนำนะคะ ชื่อเล่นแล้วก็ตอนนี้ทำงานอะไรหรือว่าถ้ายังเรียนอยู่ก็เรียนที่ไหนนะคะโอเคอายุเท่าไหร่โอเคเนาะโอเคเดี๋ยวเริ่มจากคนแรกนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ อายุ 20 นะคะ อยู่มสว ประสานมิตรค่ะ ปี 2
เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปทำอะไรกันคะ
ต่อไปก็ลงไปกินข้าวครับ ตอนนี้ก็หิวท้องจะร้องอยู่แล้ว
โอเคไปกันไปกัน
ไปกินข้าวกันเลยครับ
เย้ โบสถ์เรามีข้าวด้วยนะทุกคน ใครอยากมาโบสถ์แนะนำให้มาโบสถ์นี้นะคะ เจอกันข้างล่างครับบ๊ายบาย มาใส่รองเท้า
กลับบ้านตอนเย็น แปลกเหรอ
ไม่แปลก
สงกรานต์
ไป
โอ้ยเมื่อย
พิธีหัวหน้ากลุ่มนะคะ ต้องใส่รองเท้าส้นสูง เพื่อที่จะไปสอนคนอื่น ไป เดิน รอบนี้เราจะลงลิฟต์นะคะทุกคน
ใช่เพราะว่าเราขี้เกียจเดินเราเดินลงแล้วเดี๋ยวมันเมื่อย
โบสถ์เรามีลิฟต์นะทุกคน ใครหาโบสถ์
มีลิฟต์ก็ต้องใช้ลิฟต์ดิถ้าไม่ใช้ลิฟต์แล้วได้ใช้อะไรล่ะ
ถ้าใคร อยากมาโบสถ์แนะนำให้มาโบสถ์นี้นะคะ โบสถ์วัฒนานะคะ
ถ้าจะนั่งรถไฟฟ้าก็มาลง ถ้านั่งสายสีน้ำเงินก็ลงสถานีสุขุมวิทถ้านั่ง BTS ก็ลงสถานีอโศก อโศกกับสุขุมวิทคือสถานที่เดียวกันนะครับ
ไป เราจะลงข้างล่าง เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะ แล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูว่ามีอะไรกิน
หวังว่าอาหารจะอร่อยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ เราลงถึงข้างล่างแล้วนะคะ
มาดูกันว่าวันนี้มีอะไรกินบ้างใช่
ไป
อาหารที่เราชอบหรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยวเราต้องถือกระเป๋าข้างหนึ่งก่อน ทักทายใครก่อนไปนะพี่รู้ทางนี้ไปเดี๋ยวค่ะ ไป ไป ไปต่อแถว อ๋อ เชิญค่ะ เชิญค่ะ โอเค
ตอนนี้เราก็ต่อแถวรับอาหารกันนะครับ
เดี๋ยวเรา อ๋อ ปวดแขนมากทุกคน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ไปไป ก็ใกล้ถึงคิวเราแล้วนะคะ ดูว่าเราจะได้กินอะไร เพราะว่าวันนี้มันเผ็ดนะทุกคน มันเผ็ด แล้วเราก็กินไม่ได้ แล้วเราก็จะได้กินอะไรมารอลุ้นกัน
วันนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้ หรือไม่ก็เป็นไก่ผัดขิง หรือไม่ก็ข้าวคลุกกะปิ
เอาข้าวครัวปีแล้วกัน ใส่
รอสักครู่นะ
ไข่เจียวมาอย่างเดียว
ข้าวกับอะไร
ข้าวคลุกกะปิครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยครับ น้ำเขียวไหนมาชนแก้วกันหน่อย
ปกติไม่ค่อยมีนะทุกคนน้ำเขียวเนี่ย วันนี้มีเฉย เดี๋ยวเราขอไปกินกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทุกคนเป็นเบื้องหลังการถ่ายรูปของเราแป๊บหนึ่ง
ต้องแบมเดี๋ยวจับขากล้องไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เอาหินมากันเอาไว้ก่อนมันไม่เดี๋ยวมันล้ม
โอเค ได้ ไป รอสักครู่นะทุกคน วันนี้แดดร้อนมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ เราไม่สามารถถ่ายรูปตรงไหนได้เลยอ่ะ มา
เดี๋ยวแม่ลองปล่อยก่อนเดี๋ยวพี่ดูจังหวะว่ามันจะ เออ เขาชอบ
นี่นะคะ ร้อนมากทุกคน
แล้วก็
รอดูรูปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ขออภัยนะคะ มันอาจจะมืดสักหน่อย
จะถ่ายเป็นวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งอ่ะ
ภาพนิ่งสิเขาบอกอยู่
มา
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ พี่ออกก่อนพี่ออกก่อน นับ1 2 3แล้วกด
โอเคนะ พร้อมแล้วบอก
พร้อมแล้ว พี่นับ1 2 3แล้วกดเลย
1 2 3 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 1 2 3อยากให้มันสูงกว่านี้อีกไหมเดี๋ยวพี่ไปหาหินมาหรือไปหาของ
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่าเราลืมปิดคลิปนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาปิดที่บ้านก็ได้นะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านแล้วนะคะ นี่ก็คือห้องนอนเราเองนะคะ เดี๋ยวเราขอไปพักผ่อนก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย